ครับก็สวัสดีสมาชิกเพจอาจารย์โนตติวเตอร์นะครับสำหรับในวันนี้เป็นวันที่ 6 พฤษภาคม 2564 นะครับเราก็กลับเข้ามาที่คอร์สติวออนไลน์เตรียมสอบบรรจุข้าราชการส่วนท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นการสอบในส่วนของการบรรจุข้าราชการท้องถิ่นหรือสายอำนวยการและสายบริหารของท้องถิ่นนะครับเรามาเติมเต็มกันที่เพจอาจารย์โนตติวเตอร์ลงทะเบียนได้ตามรายละเอียดที่ปรากฏอยู่นี้นะครับสำหรับการสอบบรรจุเป็นข้าราชการท้องถิ่นลงทะเบียน300 บาทนะครับในสายอำนวยการและบริหารลงทะเบียน599 บาทรายละเอียดอยู่หน้าเพจแล้วนะครับในขณะนี้พวกเรากำลังฟังติวออนไลน์อย่างเข้มผ่านยังเพจอาจารย์โนตติวเตอร์นะครับซึ่งก็จะมีรายละเอียดที่จะมา เอาความรู้เนี่ยหยิบยกมาให้พวกเราได้ฟังในแต่ละค่ำคืนนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่เพจอาจารย์โนตติวเตอร์นะครับ ก็สวัสดีสมาชิกที่ทักทายกันเข้ามานะฮะวันนี้อาจารย์โนตค่อนข้างจะทำเวลานะครับสืบเนื่องจากมีภารกิจเร่งด่วนเข้ามานะฮะเราจะไปดูเนื้อหาต่อเนื่องกันในค่ำคืนนี้นะครับต่อจากเมื่อคืนนี้เลยนะฮะว่าด้วยเรื่องของพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะฮะเราจะไปทุบประเด็นข้อสอบในมาตราที่17และ19ครับ มาตรา17อาจารย์โน้ตให้ไว้เลยนะครับ3ดาวครึ่งให้สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด เลือกสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขึ้นมาเป็นประธานสภาเนี่ย1คนแล้วก็มีรองประธานสภา2คนนะครับโดยที่มาตรา19เมื่อมีตำแหน่งประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วนะหรือไม่รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วเนี่ยนะฮะ ถ้าว่าง ก็ให้มีการเลือกแทนที่นะภายในกี่วันครับ15วันในกรณีที่ตำแหน่งทั้งไม่ตัวของประธานแล้วก็ตัวของรองประธานเนี่ยนะครับว่างลงเนี่ยให้ดำเนินการ เลือกในตำแหน่งที่ว่างเข้ามาแทนที่นะครับ ภายใน15วัน นะภายใน15วันนะครับนี่คือทุกประเด็นข้อสอบในมาตราที่17และ19เราไปเจาะแนวข้อสอบครับ แนวข้อสอบท้องถิ่นปี64นะครับ แนวข้อสอบท้องถิ่นปี64ในข้อที่1ข้อใดกล่าวถูกต้อง กไก่สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลือกสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจำนวน1คนแล้วก็มีรองประธานเนี่ย2ในตัวเลือกกอไก่ถึงงองูขีดในข้างต้นเนี่ยเหมือนกันหมดเลยขีดข้างต้นเหมือนกันหมดเลยนะครับ จะต่างที่จำนวนรองนะครับกอไก่เนี่ยบอกว่ามีรองได้2คนขอไข่บอกมีรอง3คนคอควายมีรอง4คนแล้วงองูเนี่ยมีรอง5คนนะครับลองตอบกันเข้ามานะครับ ลองตอบกันเข้ามาผ่านยังเพจอาจารย์โนตติวเตอร์อย่างน้อยที่สุดพวกเราได้เติมเต็มได้ทบทวนกันนะครับ อย่างน้อยที่สุดพวกเราได้เติมเต็มและทบทวนกันทุกวันทุกค่ำคืนทุกวันทุกค่ำคืนนะครับที่พวกเรามีนัดหมายที่หน้าเพจอาจารย์โนตติวเตอร์ในการติวออนไลน์นะฮะซึ่งรายละเอียดในการติวใครสนใจจะรับเอกสารและติวไปด้วยกันเนี่ยรายละเอียดปรากฏอยู่หน้าเพจแล้วนะครับเข้าใจว่าข้อที่1เนี่ยพวกเราเข้าใจและตอบได้นะฮะอยู่ในมาตราที่17นะครับคำตอบในข้อที่1ก็คือข้อกอไก่นะฮะกอไก่นะครับให้มีประธานสภาอบจเนี่ย1คนแล้วก็มีรองประธานสภาได้2คนนะครับนี่คือเจาะประเด็นข้อสอบตรงนี้นะฮะ ต่อมา เรามาทุบประเด็นข้อสอบ ในมาตราที่22ใน1ปีเนี่ยให้มีสมัยประชุมเนี่ย2สมัย ใน1ปีเนี่ยนะครับให้มีสมัยประชุมเนี่ย2สมัย นะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัด ต้องกำหนดให้มีการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดครั้งแรกภายในกี่วันครับภายใน15วัน นับตั้งแต่ที่มีการประกาศผลการเลือกตั้ง แล้ววันเริ่มประชุมสมัยสามัญประจำปีเนี่ยก็ให้สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยกำหนดขึ้นมานะครับ โดยที่สมัยประชุมสามัญเนี่ยมีระยะเวลากี่วันฮะ45วัน ในกรณีที่มีเหตุจำเป็นเนี่ยประธานสภาเขาอาจจะสั่งขยายในสมัยสามัญออกไปได้ ครั้งละไม่เกิน15วันนะครับ การปิดสมัยประชุมสามัญก่อนกำหนดครบ45วันทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ตัวที่อาจารย์นนท์ไฮไลท์เนี่ยตัวเลขพวกเราเห็นไหมมันมี15กับ45นะครับหมายความว่าไงหมายความว่าประชุมครั้งแรกภายใน15วัน ระยะเวลาในการประชุม45วัน หากมีความจำเป็นขยายได้อีกครั้งละไม่เกิน15วัน จะปิดประชุมก่อน45วันทำไม่ได้เห็นไหมครับให้พวกเราจำแบบนี้นะฮะ พอมามาตราที่25เมื่อเป็นการจำเป็น นะเพื่อเป็นประโยชน์ในองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยประธานสภาเขาจะมีการเรียกประชุมสมัยวิสามัญก็ได้นะครับ เมื่อกี้นี้สมัยสามัญ มาตรา25เราจะมาพูดถึงสมัยวิสามัญเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นการประชุมมันมี2รูปแบบ ประชุมสมัยสามัญกับประชุมสมัยวิสามัญนะฮะโดยที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอาจจะทำคำร้องยื่นไปที่ประธานสภานะครับแล้วก็ให้ประธานสภาเนี่ยเรียกประชุมภายในกี่วันภายใน15วันเห็นไหมฮะ สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดไม่น้อยกว่า1ใน3ของสมาชิกเท่าที่มีอยู่นะฮะสามารถยื่นคำร้องต่อประธานให้มีการเรียกประชุมได้ภายใน15วันเช่นเดียวกันนะครับ การประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ในสมัยวิสามัญให้มีกำหนดระยะเวลากี่วันครับ7วันนะ7วันนะครับ ถ้าต้องการขยาย ต้องได้รับความเห็นชอบจากสภา ด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า1ใน3ของจำนวนสมาชิกเท่าที่มีอยู่ การขยายได้อีกไม่เกิน7วันเห็นไหมครับอาจารย์นกก็เลยมาสรุปให้ฟังดังนี้ สมัยประชุมสามัญกำหนดระยะเวลา45วันหากมีความจำเป็นจะขยายก็ให้ขยายได้ครั้งละไม่เกิน15วัน ส่วนการประชุมสมัยวิสามัญให้มีกำหนด7วันขยายได้แต่ครั้งละไม่เกิน7วันเห็นไหมครับนั่นคือการประชุม2สมัย2วาระด้วยกันเนี่ยนะครับก็คือวาระสมัยประชุมสามัญแล้วก็ สมัยวิสามัญนะครับเราจะไปเจาะประเด็นข้อสอบในข้อที่2สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำหนดสมัยประชุมสามัญตามตัวเลือกใดกอไก่ให้มีกำหนดระยะเวลา30วันขอไข่45วันคอควาย60วันงองู90วันเวลาที่พวกเราอ่านโจทย์ปุ๊บพวกเราไปดูด้วยข้อสอบก็ถามตรงไหนการประชุมสมัยสามัญเห็นไหมครับ ก็ขีดเส้นใต้เอาไว้ว่าเขาถามหาการประชุมสมัยสามัญ กี่วันล่ะ กี่วันครับ45วันนะครับขอไข่เห็นไหม45วันจากข้อที่2เจาะไปในข้อที่3ครับ กรณีจำเป็น ให้ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสั่งขยายสมัยการประชุมสามัญออกไปได้อีกตามความจำเป็นตามตัวเลือกใด กอไก่ครั้งละไม่เกิน15วัน ขอไข่ครั้งละไม่เกิน20วัน คอควายครั้งละไม่เกิน30วันและงองูครั้งละไม่เกิน45วัน ข้อที่3ตอบข้อไหนครับ อ่านโจทย์ปุ๊บ มองเห็นแนวทางเลยนะฮะมองเห็นแนวทางเลย คำตอบในข้อที่3ครับ ตามความจำเป็นครั้งละไม่เกิน15วันตอบกอไก่นะครับตอบกอไก่ นะฮะ เราไปเจาะประเด็นข้อสอบในมาตรายาวๆกันเลยนะครับ26 27และ30มาตรา26เนี่ยไม่มีปัญหา การประชุมสภาต้องเป็นไปตามระเบียบที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดนะครับ ต้องเป็นไปตามระเบียบที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดนะฮะมาตรา27การประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดทุกคราวเนี่ยต้องมีสมาชิกสภามาประชุมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดนะฮะถึงจะเป็นองค์ประชุมได้ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการประชุมใดก็แล้วแต่นะฮะเขาจะใช้คำว่า ต้องมีสมาชิกมาประชุมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งใช้คำว่ากึ่งหนึ่งเห็นไหมครับอาจารย์นนท์ไฮไลท์ให้เห็นกันแล้วกันนะครับ จึงจะสามารถ เปิดการประชุมและเป็นองค์ประชุมได้ มาตรา30การประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดต้องเปิดเผยนะฮะ ต้องเปิดเผย นะครับแล้วการประชุมลับเนี่ย มีได้ในกรณีที่นายกเขาร้องขอหรือมีสมาชิกขององค์การบริหารส่วนจังหวัดรวมกันไม่น้อยกว่า1 ใน 3นะครับ ร้องขอให้มีการประชุมลับก็สามารถทำได้ จากประเด็นดังกล่าว เราไปเจาะแนวข้อสอบกันในปี 64 นี้นะครับ ในข้อที่ 4 การประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดทุกคราว ต้องมีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตามตัวเลือกใด กอไก่ไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่ง ขอไข่ไม่น้อยกว่าครึ่งหนึ่ง คอควายเกินกว่ากึ่งหนึ่ง และงองูเกินกว่าครึ่งหนึ่งคีย์ตัวหลังเหมือนกันหมดนะฮะ คำตอบในข้อที่ 4 ตอบข้อไหน ตอบกอไก่นะครับตอบกอไก่นะฮะ ต่อไปเราไปทุบประเด็นข้อสอบในมาตราที่ 35 นะฮะอาจารย์โน้ตให้น้ำหนัก3ดาวก็แล้วกันนะครับออกข้อสอบแน่ๆแหละมาตรา 35 เนี่ยให้อบจ.นะครับ ให้อบจ.ดำรงตำแหน่งนายกเนี่ยนะ1คนเนี่ยดำรงตำแหน่งคราวละ4 ปีนะตั้งแต่วันเลือกตั้งนะครับ ติดต่อกันเกิน2วาระไม่ได้ ในขณะเดียวกันพวกเรามาดูตรงนี้ครับ ถ้า จังหวัดใด นะครับมีสมาชิก48คนเขาสามารถแต่งตั้งรองนายกอบจ.ได้ไม่เกิน4คน จังหวัดใดมีสอบจ.อยู่ระหว่าง36ถึง42เนี่ย ก็ให้แต่งตั้งได้ไม่เกิน3คนในขณะเดียวกันนะครับในจังหวัดใดมีสอบจ.24หรือ30คนเนี่ยก็ให้แต่งตั้งได้ไม่เกิน2คนเห็นไหมครับจำตรงนี้ให้ดีนะฮะจำตรงนี้ให้ดีนายกอบจ.อาจจะแต่งตั้งเลขานุการของนายกเองแล้วก็รวมไปถึงที่ปรึกษาเนี่ยที่ไม่ใช่สมาชิกด้วยเนี่ยนะครับรวมกันได้ไม่เกิน5คนรายละเอียดอาจารย์โน้ตก็เลยมาส่งให้ในช่องเขียวๆตรงนี้แล้วนะฮะในช่องเขียวๆตรงนี้แล้วนะครับ ใครที่ลงทะเบียนเนี่ยนะใครที่ลงทะเบียนแล้ว กำลังติดตามว่าอาจารย์โน้ตเมื่อไหร่จะมาติวเนี่ยพวกเราฮะเข้ามาที่หน้าเพจนะครับณขณะนี้เป็นการติวออนไลน์อย่างเข้มแล้วนะครับเป็นการติวออนไลน์อย่างเข้มแล้ว เราไปทุบข้อสอบ ในข้อที่5เจาะประเด็นข้อสอบในข้อที่5นะครับสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด48คนสามารถแต่งตั้งรองนายกอบจ.ได้ตามตัวเลือกใด กอไก่ไม่เกิน2คนขอไข่ไม่เกิน3คนคอควายไม่เกิน4คนและงองูไม่เกิน5คน ข้อที่5แล้วนะครับ ตอบข้อไหนครับ คำตอบข้อที่5ตอบข้อไหนครับคำตอบก็คือข้อคอควายนะครับไม่เกิน4คนนะฮะเต็มที่แล้วแหละเนาะเต็มที่แล้ว ข้อที่6สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีสมาชิก24หรือ30คนเนี่ยสามารถแต่งตั้งรองนายกได้ตามตัวเลือกใด กอไก่ไม่เกิน2ขอไข่ไม่เกิน3คอควายไม่เกิน4และงองูไม่เกิน5ข้อ6ตอบข้อไหนครับ คำตอบในข้อที่6ตอบกอไก่นะครับไม่เกิน2พวกเราต้องดูโจทย์ดีๆนะครับเวลาที่พวกเราทำข้อสอบเนี่ยดูโจทย์ดีๆในข้อที่7วาระในการดำรงตำแหน่งของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดคือข้อใด กอไก่ดำรงตำแหน่งคราวละ4ปีนับแต่วันเลือกตั้งขอไข่ดำรงตำแหน่งคราวละ4ปีนับแต่วันเลือกตั้งติดต่อกันเกิน2วาระไม่ได้ คอควาย4ปีเหมือนกัน แต่นับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้งงองู4ปีเหมือนกันนับแต่วันรับสมัครรับเลือกตั้ง ข้อที่7แล้วนะครับข้อที่7แล้ว นี่ไม่ได้เจอท่านมานพมานานแล้วนะฮะเนี่ยท่านมานพเข้ามานะครับในสายผู้บริหารสายอำนวยการท่านธนพัฒน์เนี่ยก็เข้ามาเป็นประจำนะครับอย่างสม่ำเสมอเลยนี่คือรหัส SK ที่ลงติวที่สกลนครไว้นะครับแล้วก็มาเติมเต็มแบบสม่ำเสมอนะฮะอนุโมทนาแล้วก็ขอให้ท่านได้ในปีนี้รอบนี้นะครับ ในขณะเดียวกันรหัส EP ที่ลงท้องถิ่นเอาไว้นะครับหลายคนมากหน้าหลายตานะอย่างคุณมนตรีเนี่ยนะครับเห็นเป็นประจำนะฮะเห็นเป็นประจำนะครับ ครูธัญรัตน์นี่จริงๆสอบครูสพฐกรณีพิเศษอยู่ปักธงชัยนะครับก็เข้ามาฟังของท้องถิ่นด้วยเห็นไหมคนแสวงหาความรู้ นะครับ ท่านออนอุมาก็เข้ามาฟังนะฮะท่านออนอุมาก็เข้ามาฟังนะนี่เป็นสายบริหารและสายอำนวยการท้องถิ่นทั้งนั้นเลยนะครับ สบายดีนะครับท่านมานพ สบายดีนะครับเป็นกำลังใจให้นะปีนี้เป็นกำลังใจให้ นะฮะปีนี้ไม่ได้เจอหน้ากันเลยนะครับลงมาสคอตนะครับกับทีมสกลนครนะฮะ สำหรับการสอบบริหารท้องถิ่นเนี่ยปีนี้ก็จะเป็นการเปิดสอบในภูมิภาคนะครับภาคอีสานเราก็จะมีสนามสอบอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับเดิมทีเดียวเราจะไปรวมกันที่ส่วนกลางใช่ไหมฮะ รวมกันที่ส่วนกลางอาจารย์นกก็ไปเปิดติวได้อีกครั้งหนึ่งแต่รอบนี้นะไม่ได้สามารถได้เจอได้แบบที่แล้วละนะครับกระจายออกมาแล้วนะฮะกระจายออกมาแล้ว ท่านประดิษฐ์นะท่านประดิษฐ์นี่ น่าจะเข้าสกลนครรอบเมื่อกี้เนี่ยถ้าผมจำหน้าท่านไม่ผิดเนี่ยนะครับเห็นท่านเข้ามาทบทวนอยู่ทุกวันทุกวันเลยนะครับและก็สมาชิกท่านอื่นๆเลยนะฮะ เข้ามาฟังอาจารย์โน้ตเป็นประจำและสม่ำเสมอวันนี้อาจารย์โน้ตต้องออกตัวก่อนนะครับมีภารกิจนะอาจารย์โน้ตติดภารกิจอยู่ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมาเติมเต็มให้พวกเราให้มันสุดที่พรบอบจเนี่ยนะฮะแล้ววันพรุ่งนี้เราก็จะมาเติมเต็มต่อนะครับเดี๋ยวในสายบริหารและก็สายอำนวยการอาจารย์โน้ตจะเริ่มออนไลน์ในส่วนของสมรรถนะแล้วนะครับอาจารย์โน้ตจะเริ่มออนไลน์ในส่วนของสมรรถนะแล้วนะครับ คำตอบในข้อที่7ตอบข้อขอไข่นะครับตอบขอไข่นะเพราะนั้นนี่ก็คือรายละเอียดในค่ำคืนนี้นะครับนี่คือรายละเอียดในค่ำคืนนี้ใครที่สนใจจะลงทะเบียนติวออนไลน์ผ่านยังเพจอาจารย์โน้ตติวเตอร์นะครับเราลงทะเบียนได้ในรายละเอียดที่ปรากฏอยู่หน้าเพจณขณะนี้เลยนะครับสำหรับ สอบบรรจุข้าราชการท้องถิ่นลงทะเบียน300นะครับในส่วนของสายอำนวยการและสายบริหารท้องถิ่น ลงทะเบียน599นะครับท่านอยู่ในกลุ่มไหนก็ลงทะเบียนไปตามนั้นนะครับสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่เพจอาจารย์โน้ตติวเตอร์นะฮะแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราที่มีความขยันและตั้งใจโดยแท้เรื่อยมาตลอดเลยนะเรื่อยมาตลอดเลยนะครับ วันนี้ก็ยังเป็นวันที่พวกเรายังคงจะต้องเหนื่อยกับการอ่านแต่ก็ขอให้มันเป็นการกระทำที่มันมีความสุขแล้วกันนะครับนึกถึงผลในอนาคตไว้ประกาศรายชื่อออกมาแล้วเราเป็นหนึ่งในความสำเร็จมันจะภาคภูมิใจมากนะครับขอให้พวกเรานึกถึงวันนั้นไว้ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับสมกับสิ่งที่พวกเราตั้งเป้าเอาไว้นะอนาคตเนี่ยมันจะเป็นยังไงเราไม่รู้หรอกรู้แต่ว่าปัจจุบันเราทำเต็มที่แล้วแพ้เป็นถ่านถ่านเป็นเพชรนะครับไม่ถึงก็ต้องเขย่งไม่เก่งก็ต้องขยันตั้งใจผมเป็นกำลังใจให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับที่เพจอาจารย์โน๊ตติวเตอร์สำหรับค่ำคืนนี้จะขออนุญาตนะมาเร็วแล้วไปเร็วจะยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับในคืนนี้นะครับสวัสดีครับ